ครับอ่ะเรามาต่อตัวที่2กันนะครับวันนี้มีนักวิเคราะห์มานั่งอยู่ข้างๆด้วยนะครับกับพี่บอลนะครับสวัสดีครับพี่บอลครับ
สวัสดีครับอาทิตย์สวัสดีครับนักลงทุน
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในส่วนของ BTS
ครับ
นะครับเมื่อวานนี้มี Analyst Meeting ด้วยนะครับแล้วก็ความคืบหน้าในเรื่องของ นโยบาย 20 บาทตลอดสายแล้วก็การคืนเงินของกทมที่ค้างคากันมานานๆเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวให้พี่บอลอัปเดตให้ฟังครับเชิญเลยครับ
โอเคครับก่อนที่พี่จะไปอัปเดตเรื่องของการประชุมเมื่อวานนะครับเดี๋ยวเล่าให้นักลงทุนกับอาทิตย์ฟังก่อน remind อีกทีหนึ่งว่าทำไมเราชอบตัว BTS แล้วไอ้ development ที่เราเห็นนะครับทำไมมันกลายมาเป็นว่าเรามองว่ามันเป็นบวกสำหรับตัว BTS นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับถ้าเกิดอาทิตย์กับนักลงทุนจำได้เนี่ย หุ้น BTS เนี่ยลงตั้งแต่9บาทเนาะ
ครับ
ลงมาเหลือประมาณ3บาทกว่าๆด้วยความกังวลในทุกอย่างของโลกอ่ะเอาทีเดียวนะครับเรื่องแรกคือเรื่องของการที่กทมเนี่ยจ้าง
ใช่
BTS เดินรถนะครับส่วนต่อขยายถ้าเกิดใครใช้รถไฟฟ้าเนี่ย ส่วนต่อขยายคิดง่ายๆคือออกจากหมอชิดไปถึงคูคตเนี่ยอันนั้นคือส่วนต่อขยายที่ BTS ทำ
ครับ
เดินรถแต่ไม่ได้เงินนะครับเมื่อก่อนนี้ นะครับ
แล้วไปทางสมุทรปราการนี่ใช่ไหม
ใช่ด้วยใช่ด้วยครับก็เป็นว่าเดินรถแต่ไม่ได้เงินนะครับตอนนั้นก็ออกการว่าราคาหุ้น
อ๋อ ครับ
BTS จะลงมาเลยแล้วก็ก่อนหน้านี้ทางตั้งแต่ดร.ชัชชาติเข้ามาเป็นผู้ว่ากทมเนี่ยดูเหมือนว่าการที่จะจ่ายเงินให้กับ BTS ในการ เดินรถเนี่ยดูยากขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก
อืม
ราคาหุ้นก็เลยลงไปนะครับเพราะว่า เดินรถไม่ได้เงินอันนี้คือเรื่องใหญ่มากๆนะครับอันนั้นคือปัจจัยแรกปัจจัยที่2คือเรื่องของไอ้ตัว สีเหลืองกับสีชมพูนะครับที่ contribute loss มาที่ BTS นะครับมันก็เลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยลงมาโดยตลอด
ครับ
นะครับตอนนี้เราเริ่มเห็น development เชิงบวกนะครับโดยเฉพาะเรื่องของไอ้ตัวการใช้หนี้ของกทม
อืม
นะครับเราเห็นมาแล้วว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกทมเนี่ยมีการใช้หนี้ BTS มาแล้ว2ครั้ง
สองรอบ
2ครั้ง2 รอบนะครับรอบแรกเป็นเรื่องของไอ้ตัวเงินวางระบบ
ครับ
รอบที่2เป็นเรื่องของการเดินรถอันนี้ใช้มาละนะครับมันเริ่มตั้งแต่ปี
ครับ
19 มาถึงปี 2021 นะครับหลอตหนึ่งประมาณสัก 12,000 ล้าน นะครับ
อันนี้คือรวม2ก้อน 12,000 ล้านป่ะฮะ
ไอ้ตัวงานระบบ 23,000 นะครับแล้วก็ไอ้ตัว รับจ้างเดินรถในช่วงปี 19 ถึงปี 21 เนี่ย 12,000 ล้าน นะครับรวมๆกันก็ 30,000 กว่าล้านละเนาะ
ครับ
นะครับ ก่อนหน้านี้บอกว่าใช้ยากแต่ตอนนี้ดูใช้ง่ายมากเมื่อวานเนี่ยที่เราคุยกับ BTS เนี่ยกลายมาเป็นว่าตอนนี้ การประชุมสภากทมในเดือนมีนาเมษาเนี่ย จะมีการประชุมเรื่องของการจะใช้หนี้เรื่องของไอ้ตัวเงินที่ค้าง BTS อีก2ก้อน
อื
นะครับในปี 2021 มันต่อเนื่องนะเขาฟ้อง
ครับ
ปี 21 ต่อมาเป็นปี 22 นะครับประมาณ 12,000 ล้านนะครับแล้วก็ปี 2022 จนถึงปลายปี 2024 อีก 18,000 ล้าน รวม 2 ก้อนเนี่ย 30,000 ล้าน
ครับ
นะครับตอนนี้ดูแบบว่าจากไม่ได้นะตอนนี้กลับมาได้เพราะฉะนั้น turnaround แรกคือเรื่อง cash flow ที่เมื่อก่อนเนี้ย BTS ไม่เคยได้จากเรื่องของการเดินรถตอนนี้ดูมาเป็นซีรีส์แล้ว
ครับ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ถือว่าเป็น positive ก็คือ ตอนเนี้ยที่เราบอกว่าเดินรถในส่วนต่อขยายไม่ได้เงินเนี่ย ตอนหลังจากเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาใช้หนี้2ก้อนอันนั้นไปแล้วนะครับอาทิตย์เขาจะเริ่มมีการจ่ายเงินตรงตามการให้บริการของ BTS ละ
คือไม่ค้างแล้ว
ไม่ค้างละ
ครับ
นะครับปีหนึ่งก็ประมาณนัก 7,200 ล้าน
ครับ
นะครับอันนี้จะจ่ายตรงตามไอ้ตัวการเดินรถเลย
อืม
ข้อดีคืออะไรครับอาทิตย์ข้อดีก็คือว่าเมื่อก่อนเนี้ยพี่เดินรถแล้วพี่ไม่ได้เงินแปลว่าอะไรฮะ
อืม
ไอ้ตัว operation เนี่ยพี่ต้องกู้มา
อืม
เพื่อรันเรื่องของ operation ถูกไหม
เสียดอกเบี้ย
เสียดอกเบี้ยแต่รอบนี้พอมัน match ตัว cash outflow กับ cash inflow แล้วนะครับเงินเข้าเงินออกมัน match กันแล้วเนี่ย
ครับ
มันกลายมาเป็นว่าหนี้ในอนาคตที่ BTS จะต้องก่อ เพื่อมา operate ไอ้ตัว ไอ้การเดินรถส่วนต่อขยายเนี่ยมันไม่จำเป็นละ
โอ้โฮ
นั่นแปลว่าสถานะการเงินของ BTS ในแง่ของ cash flow
ครับ
balance sheet จะดีขึ้นเยอะมาก
อืม
นะครับปัจจุบันเนี่ยที่เราforecast เนี่ยเราบอกว่าถ้าเกิดว่ากทมใช้เงิน 30,000 ล้านนะครับในส่วนที่เขาค้าง BTS อยู่เนี่ย ตัวหนี้นะครับที่ณสิ้นปี 2024 เนี่ยเขาอยู่ประมาณ 120,000 มันจะลดลงไปเหลือ 90,000 ต่ำแสนพร้อมกับ
ครับ ต่ำแสน อืม
net debt to equity นะครับที่ระดับ 2.1 จะลงไปเหลือแค่ 1.6
โอ้โฮ
สถานะการเงินดีขึ้นเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
นี่คือ turnaround แรกที่เราเชียร์ BTS
อืม
นะครับแล้วเราเห็นว่า development มันต่อเนื่องเนาะ
ครับ
แล้วก็ดีขึ้นแบบมีนัยยะนั่นคือเรื่องแรกเรื่องที่2เนี่ยเรื่อง operation เราบอกว่ามันจะค่อยๆดีขึ้น ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าในไตรมาส3ของเขาหรือว่าไตรมาส4ของปีปฏิทินเนี่ย BTS เริ่มกลับมามีกำไรบางๆจากที่ติดลบประมาณสักไตรมาสละ
อืม
200-300 ล้าน
ครับ
นะครับถามว่าอะไรมันช่วยบ้าง Logtech อย่างที่เราบอกว่าเป็นบริษัทที่มีกำไรแน่นอน
อืม
Jmart ตอนนี้เราเห็นว่างบเขา turnaround แล้วนะ
ครับ
จากเมื่อก่อนเคย make loss ให้กับ BTS ก็ไม่ได้ make loss ละ BGI ตอนนี้ turnaround ชัดเจน
อืม
3 บริษัทเนี้ยจาก loss กลับมาเป็น profit ทั้งหมด
อืม
นะครับ operation ของ BTS ไม่มีปัญหานะครับ O&M ที่เราบอกว่ารับจ้างเดินรถเนี่ยมันมีกำไรธรรมชาติของมันอยู่แล้วเพียง
คือเดิมอะมันเป็นบวกของมันอยู่แล้ว
ถูกแต่แค่ไม่ได้เงิน
แต่ว่ามีไอ้ตัวลูก3ตัวเนี่ยเป็นตัวถ่วง
ถูกครับมาถูกครับ
อ๋อ
ตอนนี้มันก็เลยกลายว่าเรื่องที่เคยเป็นตัวถ่วง
โอเค
BTS ทั้งในแรกของกระแสเงินสดนะครับบริษัทลูก ตอนนี้มันเริ่ม
ดีหมด
ออกมามัน turnaround แล้วออกมาดีขึ้น
ครับ
ครับก็เลยเป็นที่มา <coughs> โทษทีครับมันเลยเป็นที่มานะครับว่า ปี 2026 นะครับของ BTS เนี่ยจะเริ่ม 1 เมษาของปีนี้
อืม ครับ
จะไม่ตรงกับคนอื่นนะครับ เรามองว่าเขาจะกลับมามีกำไรนะครับจากติดลบประมาณ
อืม
1,100 ล้านในปี 2025 ปิดปีเนี่ยคือมีนา 2025 นะครับปี 2026 เนี่ยเรามองว่าเขาจะกำไร 356 ล้าน นะครับจากการ
ครับ
turnaround ของบริษัทลูก 3 ตัวเลย นะครับ VGI ตัวJMart
อืม
แล้วก็ตัว Roxtec
ครับ
ครับก็เป็นธีมของการ turnaround จริงสำหรับตัว BTS Target ที่เราให้ 6.49 บาทครับ
โอ้โฮผมว่า story เนี่ยมันเหมือนตัวไหนรู้ไหม มันเหมือน True นะมันเหมือน True ที่ EBITDA อะไรก็ค่อยๆขยับขึ้นมีการคืนหนี้ได้
ครับ ครับ
Cash flow มา
ถูกครับ
แล้วก็กำไรก็ค่อยๆเป็นบวกมาเรื่อยๆ
ถูกครับ
โอ้โฮนี่มันคือ True 2ก็ว่าได้นะ
ใช่ครับใช่
นะผมไม่รู้ว่าผมนิยามถูกไหม
ถูกครับเพราะว่าหุ้น
<chuckles>
turnaround เราจะเห็นว่าเวลามันขึ้นเนี่ยมันขึ้นได้เยอะอยู่แล้วอย่างที่อาทิตย์เห็น
อืม
นะครับมันมาจากลบ
ครับ
ติดลบนะครับผลประกอบการติดลบ
อืม
แล้วมาเป็นบวกเนี่ยราคาหุ้นขึ้นได้เยอะแล้วประเด็นของ BTS เนี่ยมันมากกว่าคือว่า cash flow เมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็น concern
ครับ
เพราะว่าเดินรถแล้วไม่ได้เงินจากกทมตอนนี้มันได้แล้วอะ
อืม
ยังไงก็ positive มากๆ
แล้ว649ตรงเนี้ยมันยังมี upside ไหมครับพี่บอล
มีครับมีต้องบอกว่าไอ้เรื่องของ
อืม
operation เนี่ยเรายังไม่ได้ใส่แบบเต็มที่เพราะว่าตัว JMart ตัว VGI รวมถึง Roxtec เนี่ยเราก็ยังแบบ conservative ในการประมาณการตัวกำไรของพวกนี้อยู่นะครับ
อืม ครับอะวันนี้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่บอลเพราะว่าเวลามีจำกัดนะครับขอบพระคุณพี่บอลมากๆครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม